สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ จบการแข่งขันไปแล้วเมื่อตะกี้นะครับสำหรับเวียดนามกับฟิลิปปินส์ซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้นั่นแหละ ว่าเวียดนามเนี่ยจะต้องชนะฟิลิปปินส์ไป 3-0 โบนะครับ ด้วยประชากรของกองเชียร์ที่กระหึ่มสนั่นสนามเลยนะครับ น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของกองเชียร์ กองเชียร์เนี่ยแทบไม่ใส่แมสเลยนะ กลัวโควิดซะเหลือเกินนะครับ มาทุกคนมาดูสถิติการเล่นของเวียดนามกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งวันนี้นะครับตัวผู้เล่นหลักของเวียดนามอย่างโฟทีก็ฟาดไม่ยั้งนะ skill ตีไล่เส้นตีฉีกเนี่ยแม่นยำเหลือเกิน ว่ากันว่าท่าตบของโฟทีเนี่ยเหมือนซาโอริคิมุระนะครับ ผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่น เสริมสร้างความมั่นอกมั่นใจนะครับ เมื่อครั้งก่อนนั้นเนี่ยที่เวียดนามได้เซตมาจากประเทศไทย แถมณตอนนั้นนะครับทั้งผู้เล่นอย่างทูเยนกับโฟทีก็ไม่ได้ลงสนามพร้อมกันนะ แต่ก็ลงในเซตที่ 4 แล้วสูสีมาก ดังนั้นเนี่ยทำให้กองเชียร์ชาวเวียดนามต่างมั่นอกมั่นใจว่า พวกเขามีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองไปครอบครองอย่างแน่นอนนะครับ ผลงานของเวียดนามที่โดดเด่นเป็นอย่างมากทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยเนี่ยต่างหวั่นใจนะ เอ๊ะ เราจะพลาดท่าหรือเปล่านะครับ กระทู้ต่างๆในกลุ่ม volleyball ผุดขึ้นมาอีกแล้ว เหล่าบรรดาอวตารต่างก็ปั่นเหลือเกินนะครับ ชื่นชมโฟทีกับทูเยนกันยกใหญ่ รวมไปถึงตัวเซตของเวียดนามด้วย ประหนึ่งว่าถ้าเวียดนามได้เหรียญทอง พวกเขาก็ดีใจซะเหลือเกิน เอ๊ะ อวตารพวกนี้คือใครกันนะ น่าคิดนะครับ แล้วกับข่าวที่ว่าแล้วกับแมตช์ครั้งก่อนที่ไทยเล่นกับมาเลเซียแล้วพากันใส่แมสแข่งนั้น กับข่าวที่ว่าถ้าไทยติดโควิดจะโดนปรับแพ้จริงหรือไม่นะครับ งานนี้เนี่ยพี่กายปรีชาชาญวิริยานุภาพพงศ์ ผู้ที่ให้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ได้ให้คำตอบมาว่า ไม่มีข่าวแบบนั้นครับ ถ้ามีใครติดโควิด จะนำนักกีฬาคนนั้นไปกักตัวเพื่อรับการรักษา รวมทั้งเพื่อนร่วมห้องก็ต้องเฝ้าระวังสูง ส่วนคนอื่นๆก็ลงแข่งได้เช่นเดิมครับ ไม่มีการปรับแพ้อะไรทั้งสิ้น ผมลองถามฝ่ายตัดสินมาครับผม แอดมินก็เลยตีความไปว่าการที่ไทยใส่แมสเพราะว่าไทยเราจะต้องเดินทางไปแข่ง VNL ในสิ้นเดือนนี้ การป้องกันตัวเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แหมมันก็น่าป้องกันนั่นแหละ ดูสิ กองเชียร์ส่วนใหญ่ใส่แมสกันที่ไหนล่ะ จริงไหม ในส่วนของแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับ จะมีขึ้นในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ยังไงก็ติดตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยด้วยนะทุกคน แอดมินก็เชื่อว่ารอบชิงชนะเลิศ ไทยเราจะชนะเวียดนาม 3-0 เซตรวดอย่างแน่นอนครับผม แล้วแอดมินก็มองว่านี่คือการลองทีมนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์เนี่ยขึ้นมาตีหัวเสา แล้วเพียวอัจฉราพรคงยศมาตีบีหลังนะครับ ทีมงานสตาฟไทยเตรียมตัวแล้ว แล้วก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ไทยเราต้องชนะเวียดนาม 3-0 นะครับ ยังไงก็ติดตามได้วันอาทิตย์นี้นะทุกคน มาเชียร์กันเต็มที่เลยนะครับ วันนั้นเนี่ยกองเชียร์เวียดนามแบบเต็มสนามแน่ๆเชียร์แบบกระหน่ำโอ้โหตบได้หนึ่งลูกคือแบบดังลั่นนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็แค่นี้แหละครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย